พยายามพูดหล่อสวย อยู่กับผม Thedanhihi นะ ก็ลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมถึงผู้ติดตาม 1,000 ด้วยนะครับ ก็ แดนขออนุญาตสุ่ม skin แห่ง ตำนาน ต้องการซอเบกับแบ็คโพล มี12,000คนดูคิดว่าได้ปะมีเพชรอยู่ เดี๋ยวผมจะเอาเพชร25,000นี่ ไปเปิดของตู้คุกกี้รสทา ลูกทาตาแดงแล้วกันเนาะ แล้วตัวนั้น เผื่อได้ตัวนี้ ผมได้เศษประมาณ 12 เศษนะครับมาดู คนที่เสียงจบใจจบใจก็ไม่ต้องบอกเพราะผมกินอยู่ อยากได้จังเลย เอาตีรอบนี้นะครับคุณดูผมกินหนึ่งไหมครับ
ให้เป็นหน้าที่ข้า
ความแค้นแห่งดวงดาว
ฝันแห่งชัยชนะ
ดังเกิน
ฝันแห่งชัยชนะเป็นหน้าที่ข้าถอยไม่ได้แล้ว
ความแค้นแห่งดวงดาว
ขอโทษคนที่ดูคลิปผมตอนกลางคืนแล้วกัน
ขอมอบชัยชนะให้แก่ดวงดาว
แฮม อาคีกูยีงูยีงูยี นั่น ข้าวบัลลังก์ของดราก้อนมังแก้วมังกรเนี่ยดราก้อนแก้วมังกร ไหนขี้เกียจแล้วดู มา ผมจะมาจัดสุ่มเลยครั้งแรกจะผ่าไปยังไงนะครับนู่ แล้วคุณดูคิดว่าไงมันจะออกมันจะผ่ามันจะเปียงมันจะโป่งมันจะเก่งกันแล้วกูเก่งมันลงมาแดงมาปลอมปองแบงไหม สุ่มนี้เราสุ่มเรื่อยๆไปก่อนนี่แบบทดสอบดวง มา ครั้งแรกว่าไง ไปแล้วครับครั้งแรกเกลือครับข้ามเลย โอ้พี่สาวเกลือแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ ครั้งต่อไปแล้วกัน โอ้เอาอีกแล้วเหรอ คุณจ้องจะเล่นผมซะจริงๆ โอ้โห เกินไปไหมล่ะ30สุ่มได้6ครั้ง กดเลยแล้วกันนะโอ้ยเอาอีกแล้ว เสียงฟ้าผ่าแม่งไม่ออก เฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยได้ว่ะเฮ้ย มา ควับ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  เสกคาถาพายเปี้ยงมึงจงรักจงหลง ไปแล้วกดไปก่อนแล้วค่า test อยู่ test อยู่ test อ่ะ คนคิดว่าจะได้การันตีปะ เฮ้ยมา จะแบบหนุ่มขี้เศร้าแต่ที่เท่าแบบเขาที่หน้าตาดี เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในตอนเช้า เพียงแค่ฝนตกลงในวันหยุด ในบางครา มันอาจจะเป็นครั้งเดียว เหี้ยเสียงแหบ ร้องพอ ครั้งต่อไปวะ อยากได้อีปีกเอ้ย เอาเปลี่ยนแล้วกันเนาะ อีกครั้งอีก3ครั้ง สุ่มตู้นี้แล้วกันสุ่มตู้นี้แล้วไป เปี้ยง ไม่ใช่ ผมยังไม่ได้ตัวมันเลยคนดู ป่านตัวจัดเลยไป เฮ้ยมาอีกแล้วสวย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  ซอเบซอเบแบ็คโฮออกได้ออกได้ออกได้ออกนะ สีชมพู3ได้ปะ ชมพู3ได้ปะ ให้เกมมันจะดีกับผมเปล่า มัดเชือก ผูกมัดจงรักจงหลง เฮ้ยมาเอ้ย โอ้โหไอ้เหี้ย ลาเต้ โหลาเต้กูมีอยู่แล้วเนี่ย นี่คือจะออกใช่ปะ ครั้งต่อไป โอ้โหเกือบแล้ว ป่านเตอร์ด้วยตาแม่งออกยากอยู่ใช้ได้นะดูพลาดไปเลย มาต่อเลย โอเคเกิดแล้วครับ ฮะ คนดูมันออกยากจัดเลยเว้ย เลิกได้เลิกนะ นี่หนึ่งแป๊บนึง ยังไม่ออกเลยเหรอเนี่ย อีกสี่ครั้งสุดท้ายเนี่ย ออกยากจังเลย โอ้โห เออกูจะออกเฮ้ยเหรียญโคตรกาก ตัวละครเหี้ยยังโหดมากมั้ง ไหนกินต่อดีกว่า เราคนดูอะไร ดู โอ้โหโคตรมันตีนเลย แม่งอยากได้อ่ะ skin โคตรสวยเลยเว้ย โอ้โห เลดโคตรบ้า โอ้โห โคตร โอเค เชี่ย เชี่ยดูไม่ออกยากจริงเว้ย เก็บเศษเพื่อเราคนเดียวเลยเนี่ย เออครั้งเดียวได้ มาดิ กินขนมรอเลยแล้วกันแอคหน่อย ได้แน่นอนคุณได้แน่นอนได้แน่นอน โอ้โห ได้อะไรล่ะได้อะไรล่ะไม่เกลือดิเสียเอ้ย แม่งเงินเกมอะ ทุบหัวแกแม่งเลย ได้ละ
ถ้าอยากล่ามังกร อย่างแรกก็ต้องไม่กลัว
อยากร้องหนีออกจากมังกร ปั้นดีปะ ผู้บาซูก้าหาดใหญ่ โหดมากๆ คลานสู้กับมังกรพี่สู้เองแล้วกันนะ
หลบไปให้หมด เดี๋ยวฉันลุยเอง
ไว้ใจได้เลย อย่ามาพูดมากแถวนี้ ไม่โดนง่าไม่โดนไม่งั้นโดนฆ่าแน่ ครับ คลิปเฮียนี้กูได้อะไรบ้างวันนี้ เกลือทั้งนั้นเลย PVP ดีกว่า
โลกนี้จะถูกแต่งแต้มไปด้วยความฝัน ให้เป็นหน้าที่ข้าฝันแห่งชัยชนะ
เอาอยู่
ทุกสิ่ง แข็งแข็งทุกสิ่ง ฝันแห่งชัยชนะว่าจบแล้วเหรอ
ค่ำคืนสินะ
เป็นหน้าที่ข้า ฝันแห่งชัยชนะ
อ่า
ฝันแห่งชัยชนะเป็นหน้าที่ข้า
อาหารเธออร่อยเกิน หรือว่ามึงอย่ามาแดก โอ้ลืมดู
재밌게 놀아봐요.
ที่มันแพ้ละ ไงไม่ไหวครับคำนี้ 12
ให้เป็นหน้าที่ข้าฝันแห่งชัยชนะ
ความแค้นแห่งดวงดาว
ฝันแห่งชัยชนะ ยังไม่ถึงเวลา ให้เป็นหน้าที่ข้า
แค้นแห่งดวงดาว
ฝันแห่งชัยชนะเป็นหน้าที่ข้า
할 수 있죠?
ฝันแห่งชัยชนะเป็นหน้าที่ข้า
할 수 있죠?
แพ้ว่ะ
ความแค้นแห่งดวงดาว
ให้เป็นหน้าที่ข้า
กินไม่ได้
จะไม่หยุดอยู่แค่นี้
อือหือ สมมติเมื่อกี้ผมเอาเพียวมาผมว่าไหวนะเว้ย
ลองแสดงฝีมือสักหน่อยดีไหมนะ เหล่าดวงดาวต่างขับขานบทเพลงเพื่อชัยชนะของเรา ให้เป็นหน้าที่ฝันแห่งชัยชนะ
ความแค้นแห่งด
โอเคครับสำหรับคลิปนี้คนดูก็ ไปปุ๋ยนะครับอย่าลืมกดไลค์ถึงผู้ติดตาม1,000ด้วยบ๊ายบายเจอกันนะครับฟู่